กระทรวงมหาดไทยและกรมการพัฒนาชุมชน กำหนดเป็นนโยบายต่อยอดและขยายผล การน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัว สร้างความมั่นคงทางอาหาร และการปฏิบัติ ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน เพื่อให้หมู่บ้าน ตำบลนำไปปฏิบัติในแบบรูปธรรมในพื้นที่ สอดคล้องพันธกิจด้านการส่งเสริมการแพทย์ การสาธารณสุข และการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตอบสนองต่อคุณภาพชีวิตของประชาชนทั่วไป ผู้นำชุมชน ข้าราชการในพื้นที่ ครัวเรือนเป้าหมาย TPMAP และไทย QM ครอบคลุมทุกหมู่บ้านชุมชนทั่วประเทศ อำเภอชะอำจึงได้กำหนดพื้นที่ดำเนินงานกิจกรรม 1 หมู่บ้าน 1 ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน เฉลิมพระเกียรติและเฉลิมฉลองวาระครบ 100 ปีวันประสูติสมเด็จพระพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ณ วัดนายาง หมู่ที่ 3 ตำบลนายาง อำเภอชะอำ เป็นจุดตัวอย่างของอำเภอชะอำ โดยกิจกรรมในวันนี้จัดดำเนินงาน 2 กิจกรรม ได้แก่ 1. ปลูกไม้ผลจำนวน 22 ต้น ประกอบด้วยมะม่วงแก้วขมิ้น 10 ต้น มะม่วงโชคอนันต์ 10 ต้น และมะม่วงเบา 2 ต้น 2. ปลูกผักสวนครัวสร้างความมั่นคงทางอาหารในพื้นที่บริเวณวัดนายาง เพื่อเชื่อมประสานกับกิจกรรมบ้านวัดประชารัฐสร้างสุขด้วยหลักบวร ซึ่งกระทรวงมหาดไทยร่วมกับสำนักพุทธศาสนาทั่วประเทศ ได้จัดทำข้อตกลงความร่วมมือกัน เพื่อเป็นแบบอย่างการสร้างความสงบสุขในสังคม ตามหลักบวร ได้แก่บ้านวัดโรงเรียนราชการ นำไปสู่คุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนในชุมชน โดยให้สถาบันศาสนาเป็นแหล่งรวมใจ เพื่อการพัฒนาระดับพื้นที่ทั้งปวง
เดี๋ยวพี่ไปด้วยบ้านนู้นนะ